คำอวยพรปีใหม่ที่ดีที่สุดคือจงทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดี และมีความสุข ปีใหม่ สองห้าหกหก นี้ขอให้เป็นปีที่ดี ซึ่งปีที่ดีก็คือปีที่มีเงินเหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้ เฮงเฮงรวยรวยในปีใหม่นี้ ปีใหม่ปีนี้ใช้อดีตเป็นแรงผลักดัน ใช้ความฝันเป็นกำลังใจ ปี สองห้าหกหก นี้พร้อมลุยไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ขอบคุณปีที่ผ่านมา ทำให้ได้เรียนรู้ชีวิตและเติบโตขึ้นมาก และจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ปีใหม่ปีนี้มีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีปีใหม่ ปี สองห้าหกหก ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ปีใหม่ปีนี้ของคุณ เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เงินมากองทองมาเกยเสวยสุขตลอดทั้งปี สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีความสุขมากขึ้นทุกๆด้านของชีวิต สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากขึ้น มีความเจริญหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัว สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากขึ้นทุกๆด้านของชีวิต ปีใหม่ปีนี้ สองห้าหกหก ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทองที่หมายปอง คำอวยพรปีใหม่ที่ดีที่สุดคือจงทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดี และมีความสุข ปีใหม่ปีนี้ใช้อดีตเป็นแรงผลักดัน ใช้ความฝันเป็นกำลังใจ ปี สองห้าหกหก นี้พร้อมลุยไปด้วยกัน